ฉะนั้นการภาวนาปฏิบัติจะแก้ไขมานะเป็นต้องแก้ทุกบททุกบาท ตอนนั้นหลวงปู่ขาวเคยพูดให้หลวงพ่อฟังบ่อยๆทำความเพียรว่า จงทำตัวให้เป็นผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่ง อันนี้ก็แบบเป็นตัวลดบทบาททางทิฏฐิมานะตัวนี้ เรายอมแพ้คนเป็นที่นี่ลักษณะยอมแพ้คน เป็นคนที่ไม่ไม่เอาชนะคนโดยวิธีการทั้งปวง จะ มีการชนะคนอื่นโดยวิธีการทำทางกายก็แล้วแต่ไม่เอา เอาชนะคนอื่นโดยวิธีการพูดก็ไม่เอา วิธีการถกเถียงกันแล้วแต่คือไม่เอาชนะกับบุคคลใดคนหนึ่งด้วยวิธีการพูดและการทำทั้งสิ้น นี่เป็นการวางผ้าตัวเองเป็นผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่ง ถ้าอย่างนี้ได้เราไปไหนก็สบาย เขาจะว่าเราโง่โง่โง่ไปเถอะว่าไปเถอะปากเขาไม่ให้เขาฉลาดไปเถอะนะไม่ว่าเรา เรายอมทุกสิ่งทุกอย่างให้คนว่าได้ คือมันไม่เจ็บอ่ะ เรายอมเสียเปรียบคนอื่น แต่เราชนะกิเลสตัวเอง นี่ตัวสำคัญมันอยู่ที่นี่ เราจะข่มมานะตัวเองให้อยู่กับมือได้นะ เราจะเสียเปรียบผู้อื่นนั้นเป็นไรเสียเปรียบไปเถอะใครจะว่าเราว่าไป เราเสียเปรียบผู้อื่นเสียเปรียบได้แต่เราเอาชนะกิเลสตัวเองได้เนี่ยเอาอะไรดี เนี่ยสำหรับผู้ฉลาดปัญญาเราต้องเอาชนะกิเลสตัวเอง คือมานะทิฏฐิตัวนี้ จะวางตัวเป็นผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนี้ได้เราไปไหนก็ไปมีความสุขมีความเจริญเฉพาะตัว เจริญมากๆเลย ใจก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุข จะนั่งกับคนใดคนหนึ่งก็เป็นสุขทั้งนี้ทั้งนั้น เป็นคนที่ไม่มีเวรมีภัยต่อใคร ไม่เป็นใครที่อิจฉาตลอดกับใครทั้งสิ้นนี่คือการฝึกภาวนาปฏิบัติต้องฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆการฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ มันต้องฝึกคือว่าเราจะลดมานะตัวเองลงให้ลงลักษณะอย่างนี้คือว่า ให้ทำตัวเหมือนผ้าขี้ริ้วพื้นหนึ่งการทำใจ เป็นคนไม่มีบทบาททั้งสิ้น เราถือที่ว่าคนในสังคมโลกกันเนี่ย เป็นญาติเดียวกันเป็นมิตรเดียวกัน มีความคุ้นเคยกัน มีอะไรช่วยกันได้ ปรึกษากันได้ ไม่ต้องเอาชนะใครทั้งสิ้นนี่ลักษณะเรา แต่สำคัญว่าเราเอาชนะกิเลสตัวเองนี่แหละสำคัญตัวนี้ นี่เป็นการฝึกที่ว่าเอาชนะที่ว่าทิฏฐิโอคะตรงนี้ต้องข้ามมานะตัวเองให้ได้ คำว่ามานะจะมาไม่โดยคำว่ามานะเก้า นี่เป็นหลักสำคัญ ในหนังสือตำราว่ามานะเก้าหมายถึงว่า ถือว่า เราดีกว่าเขา เราเสมอเขา และเราเร็วกว่าเขา นี่เป็นสามนะ ทีนี้รักว่าเราดีกว่าเขากับแบ่งกันเป็นสามอย่าง เราดีกว่าเขา อย่างหยาบดีกว่าเขาอย่างกลางและดีกว่าเขาขั้นสูง นี่มานะดีกว่าเขาอย่าง พื้นฐาน หรือว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆจะเทียบหรือดีนี่ว่าเราดีกว่าเขาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเราดีกว่าเราดีกว่าเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นลักษณะมานะเก้าอย่างหนึ่ง หรือเราเสมอเขา หรือเขาเสมอเราเราเสมอเขานี่ลักษณะอย่างนี้ก็ว่าลักษณะมานะเก้า หรือเราเร็วกว่าเขาทั้งหมดเนี่ยสิ่งทั้งหมดเนี่ย ตามปกติแล้วคนตอนนี้เป็นหน้าที่มานะตอนนี้มานะเก้าเป็นหน้าที่ของพระ Arahant เขาจะพูดกัน แต่ธรรมดามานะธรรมดาธรรมดาเป็นหน้าที่คนธรรมดาก็ทำได้ นี่ขั้นฐานหยาบหยาบธรรมดาธรรมดา เราทำได้ละได้ทำได้ปฏิบัติได้แต่มานะเก้าที่ว่าขนาดนี้เป็นหน้าที่ของพระ Arahant เขาจะละ คนเราธรรมดาละไม่ได้ เพราะมันละเอียดอ่อนละเอียดอ่อนมาก นี่ว่าทำต่างๆที่ว่าเอารูปะราคะอรูปะราคะมานะอุทธัจจะอวิชชา นี่ก็มานะตัวนี้ก็อยู่ในสังโยชน์เบื้องบนห้านั่นแหละ รูปะราคะก็ดีอรูปะราคะก็ดีมานะตัวนี้ อุทธัจจะวิชามันจะอยู่สังโยชน์ ห้าเบื้องบน แต่เราคนธรรมดาธรรมดามันจะละไม่ได้ แต่พอผมได้สมณะบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเอง สถานการณ์อยู่กับโลกนี้เราพยายามว่าเราจะเป็นมิตรกับทุกๆคน ในการเยี่ยมเยี่ยมแจ่มใสเขาทุกคนนี่แหละเป็นหน้าที่ที่เราดี เป็นหน้าที่ของนักปราชญ์ทั้งหลายจะต้องสรรเสริญอยู่เสมอๆถ้าผู้มีสติปัญญาที่ดีที่มีความฉลาดนะถ้าละมานะเก้านี่ไปได้แล้วเนี่ย มันจะมีลักษณะอย่างหนึ่ง มีบทความที่ว่า สุขโตสุขฐานัง เมื่อทำผู้อื่นให้มีความสุขจากด้วยตัวเราแล้วเนี่ยความสุขนั้นจะมาถึงตนทีหลัง อันดับแรกเราจะว่าจะทำอย่างไรจะพูดอย่างไร จะให้คนอื่นมีความสุขเพราะการพูดของเราเพราะการทำของเราเราทำไปก่อน นี่สำหรับคนมีความฉลาดทางปัญญาเขาทำอย่างนี้ เป็นตัวลดมานะทิฏฐิเลย ดีมาก เราช่วยคนได้ ถ้าว่าเรามีฐานะมีเงินมีทองอะไรพอช่วยเราช่วยเข้าไปเข้าบาทสิบบาทไม่เป็นไร ถือว่าเขาจะมีทุกข์จนคนแค้นกว่าเราไปอีกโอกาสเขาน้อยมากแต่โอกาสเขาดีกว่าเขาเราต้องช่วยเหลือเขา ด้วยทรัพย์สินเงินทองต่างๆด้วยตามมีตามเกิด นี่คือตามฐานะต้องช่วยได้แต่การพูดการจาก็ต้องช่วยที่แนะนำทางอะไรเขาจะดีก็ต้องช่วยเขาไป นี่ว่า เป็นผู้มีนิสัยว่าสุขโตสุขฐานัง ทำความสุขให้ผู้อื่นได้แล้วเนี่ยความสุขจะมาถึงตัวทีหลัง นี่นักปราชญ์ทั้งหลายนักปฏิบัติทั้งหลายถ้าพวกมีปัญญาที่ฉลาดแล้วเนี่ยเขาจะสะสมอบรมตัวเองให้ ทำประโยชน์แก่ผู้อื่นได้ นึกว่าประโยชน์ตน แล้วก็ภาวนาปฏิบัติไปประโยชน์ท่านที่ว่ามาแล้วก็ต้องทำต่อไป นี่เป็นลดบทบาทในมานะตัวเองให้มันลดลงให้มากที่สุดคือเหมือนผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่ง